เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
หน้าแตกหมอไม่รับเย็บ ฮุนเซนเต้นผาง สั่งสาดจรวดล้างแค้นหลังไทยยึดบังเกอร์เรียบ งานนี้บอกเลยว่า ขอมดำดินต้องหนีตายจาละวัน ทิ้งรถถัง ทิ้งฐานวิ่งป่าราบ ใครบอกจะบุกมาเคาะประตูบ้าน ตอนนี้โดนสวนกลับจนหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วครับพี่น้อง อ้าว มาดูกันสิว่า งานนี้ใครจะเป็นหมู่ ใครจะเป็นจ่า เปิดเกมเดือดไทยรุกคืบ ขอมหน้าแตกยับเยิน เอาละครับคุณผู้ชม นาทีนี้ต้องบอกว่า สะใจคำเดียวสั้นๆสำหรับสถานการณ์ชายแดนล่าสุด ใครที่ตามข่าวแล้วเครียด ขอให้มาฟังทางนี้ เพราะข่าวดีมาเสิร์ฟถึงที่แล้วครับพี่น้อง เริ่มกันที่สัญญาณนกหวีดเป่าปรี๊ดภารกิจของเราสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำเอาฝั่งเพื่อนบ้านผู้น่ารักของเราเนี่ยถึงกับหน้าแตกชนิดที่ว่ากาวตราช้างก็ต่อไม่ติด เพราะอะไรครับ ก็เพราะทหารไทยสุดแกร่งของเราสามารถบุกยึดสองพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เกมเปลี่ยนทันทีครับ จากที่ทำท่าขึงขังจะบุก พอเจอของจริงเข้าไป ถึงกับไปไม่เป็น งานนี้เล่นเอาสมเด็จส้มฮุนเซน ผู้นำตลอดการฝั่งนู้นนั่งไม่ติดเก้าอี้ครับ มีรายงานว่าควันออกหูสั่งการด่วนจี ให้ระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือเจ้าจรวดหลายลำกล้องเนี่ยสาดใส่ฐานไทยเราแบบไม่ยั้ง กะจะเอาคืนให้สาสม สั่งถล่มฐานเรานับ ยี่สิบ ลูก กะจะเอาให้ราบพนาศูนย์ แต่เดี๋ยวก่อน การข่าวเรามันระดับเทพครับ เราไม่ได้กินแกลบนะครับ เรากินข้าวสวยร้อนๆนี่แหละ เรารู้ทันหมดแล้วว่าเขาจะสั่งทิ้งบอมตรงไหน แนวไหน บริเวณภูมะเขือหรือโซนหนองหญ้าแก้ว เราอ่านเกมขาดหมด แล้วผลเป็นไงครับ ไอ้ที่ระดมยิงมาตุมตามตุมตามหวังข่มขวัญเนี่ย ฝั่งเรานิ่งกริบครับ ฐานที่มั่นของเราแข็งแกร่งดังหินผา รับแรงกระแทกได้สบายๆ ไม่มีระคายผิว มีรายงานเข้ามาว่าไอ้ลูกยาวที่ยิงมาเนี่ยส่วนใหญ่ว่าวครับพี่น้อง ตกป่าตกเขาตกทุ่งนา หาเป้าไม่เจอแล้วครับพี่น้อง อ้าว มาดูกันสิว่างานนี้ใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่า ตัดมาที่ฝั่งเราบ้าง พอเขาเปิดมาเราก็จัดกลับสิครับรออะไร งานนี้ไม่มีคำว่าปราณี ที่บริเวณบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจาน ซึ่งเคยเป็นพื้นที่สีเทาๆ ปักปันเขตแดนไม่ชัดเจน วันนี้ทหารกล้าของเราปักธงไทยเรียบร้อย ยึดพื้นที่คืนมาได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่า กองทัพภาคที่หนึ่งของเราจัดหนักจัดเต็ม ชนิดที่เขมรต้องร้องขอชีวิต พื้นที่ไหนที่เคยเคลมเคยอ้าง วันนี้เงียบกริบ เพราะเจอของจริงเข้าไป ฝ่ายนู้นดูเหมือนจะมีลูกฮึดนะ มีข่าวแว่วๆว่าคืนนี้จะลักลอบเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาตั้งยิงถล่มอีกรอบ แหมช่างไม่เข็ดหลาบ กลางวันสู้ไม่ได้ กะจะมาลอบกัดตอนกลางคืนตามสไตล์ถนัด แต่บอกเลยว่ายิ่งมาเยอะ ยิ่งเจ็บเยอะครับ
นี่แค่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อว่า พอเจอของหนักจากไทยเข้าไป สภาพทหารฝั่งนู้นจะเป็นยังไง บอกเลยว่าวิ่งกันป่าราบ เดี๋ยวมาตามต่อกันครับ
ยุทธการเด็ดปีก ถล่มรังโจรและสวนมะม่วงเลือด มาต่อกันที่ความมันยกที่สอง หลังจากที่ฝั่งนู้นพยายามจะโชว์พาวด้วยการยิงจรวดใส่เราแบบรัวๆ หวังจะให้ไทยขวัญหนีดีฟอ แต่ขอโทษครับ คิดผิดมหันต์ ท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทธวัชชัย นามสมมุติจากบริบท ท่านประกาศลั่นเลยครับว่า แผ่นดินนี้ต้องไม่ถูกท้าทายอีกต่อไป โอ้โห ประโยคนี้ขนลุกซู่ หมายความว่ายังไง หมายความว่าพื้นที่สำหรับความลังเลไม่มีอีกแล้ว ใครลุกล้ำเข้ามา คือซัดกลับสถานเดียว แล้วผลงานเป็นไงครับ มาเช็คบิลกันเป็นข้อๆให้เห็นความเจ๋งของทหารไทยเราเลย หนึ่ง เป้าหมายแรก อาคารร้านค้า แหล่งซ่องสุมกำลังพล แถวช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี เรียบร้อยครับ เลอะเป็นโจ๊ก เรายิงถล่มจนราบคาบ ไม่เหลือซากให้ใช้หลบหัวนอน สอง เป้าหมายสอง เสาวิทยุสื่อสาร แถวพระวิหาร และห้วยตะมอ พังยับ ตัดหู ตัดตา ตัดการสื่อสารให้มืดบอด ร้องเรียกแม่ก็คงไม่มีใครได้ยินละจังหวะนี้ สาม อันนี้พีคสุด การกวาดล้างสวนมะม่วงหิมพานต์อย่าขำนะครับพี่น้อง นี่คือยุทธศาสตร์ เพราะไอ้พวกนี้มันชอบแอบตามพุ่มไม้ ลุกล่ำเข้ามาสร้างฐานแถวช่องสายตะกู ทางทิศตะวันออก เราส่งกำลังเข้าไป เจ็บกวาดเรียบ มะม่วงร่วงพร้อมคนครับ งานนี้ สี่ เป้าหมายที่สี่ เข้าควบคุมตัวพวกทหารและสายลับ แถวอำเภอกาบเชิง สุรินทร์ จับได้คาหนังคาเขา ดิ้นไม่หลุด ห้า อันนี้สากใจคอซาดิส ยิงทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียง บริเวณปราสาทตาควาย นึกภาพตามนะครับ พวกมันกำลังหิวโซ ส่งข้าวส่งน้ำขึ้นมาทางกระเช้า ทหารไทยส่องเปี้ยงเดียว ร่วงกระจาย งานนี้อดข้าวกันทั้งกองพันครับ ตัดเสบียง ตัดกำลัง ตัดทางรอด ทางกองทัพภาคที่สอง ท่านเตือนมาแล้วว่า ไอ้พวกนี้มันขี้ขลาดตาขาว กลางวันสู้ไม่ได้ กลางคืนมันจะมาลอบกัด มันชอบเล็งยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชน หวังสร้างความแตกตื่น สับสน เพราะมันรบกับทหารเราตรงๆไม่ไหวไงครับ มันเลยต้องใช้วิธีหมาลอบกัดแบบนี้ แต่พี่น้องไม่ต้องกลัว ทหารเราตรึงกำลังแน่นหนา ตาต่อตา ฟันต่อฟัน มันยิงมาหนึ่ง เราสวนกลับสิบ มันมาเท่าไหร่ เราคืนไปพร้อมดอกเบี้ยทบต้น
เสียงระเบิดตูมตามเมื่อคืนที่ผ่านมา แถวปราสาทตาควาย แถวภูมะเขือ บอกเลยว่าไม่ใช่ฝั่งเราโดนฝ่ายเดียวนะครับ ฝั่งนู้นโดนหนักกว่าเยอะ แสงไฟแลบแปลบปลาบ เสียงปืนใหญ่คำรามกึกก้อง นี่คือเสียงแห่งความหายนะของผู้รุกรานครับ ใครที่คิดจะลองของกับไทย ผลลัพธ์มีอย่างเดียวคือ เละ
เข้าสู่ part นี้ต้องขอบอกว่าเดือดทะลุประหลอดเลยครับท่าน ใครที่ชอบหนังแอคชั่น ฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อม บอกเลยว่าของจริงมันกว่าเยอะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีรายงานว่าฝั่งกัมพูชา พยายามจะงัดไม้ตายออกมาใช้นั่นคือ เจ้าจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่มันคุยโวนักหนาว่ายิงไกลยิงแรง มันสาดเข้ามาที่ช่องอานม้ากว่า ยี่สิบ ลูก หวังจะปูพรมให้ไทยเราจมดิน แต่ขอโทษครับ ทหารไทยเราหนังเหนียว แถมตาทิพย์อีกด้วย ชุดปฏิบัติการล่าสังหารของเราสวนกลับทันควัน ผลเป็นไงรู้ไหมครับ รถถัง วี ที สี่ ของฝั่งนู้น ที่อุตสาห์ซื้อมาแพงๆ ขัดสีฉวีวรรณมาอย่างดี กะว่าจะเอามาวิ่งโชว์สาวแถวชายแดน โดนของหนักจากไทยเข้าไป จอดสนิทสิทธิ์สายหน้าจำนวน สี่ คัน กลายเป็นเศษเหล็กไฟลุกท่วมคาตีนเขา ยังไม่พอครับ รถเกราะหุ้มเกราะอีกนับสิบคัน ที่ขนทหารกันมาเต็มคันรถ โดนสอยร่วงระเนระนาด มีภาพหลุดออกมาครับพี่น้อง เป็นภาพหลุมระเบิดขนาดมหึมา แถวทางขึ้นเขาพระวิหารฝั่งกัมพูชา หลุมบ่อเบ้อเริ่มเทิม นั่นคือผลงานของปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง หรือปรสของไทยเรานี่เอง แม่นเหมือนจับวาง เปิดมาเราเปิดกลับไม่โกง จุดที่เดือดที่สุดอีกจุดหนึ่งคือบริเวณภูมะเขือครับ ตรงนี้พวกมันสาด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามา สี่ ชุดใหญ่ๆ กะจะล้างบางทหารไทย แต่หารู้ไหมว่าทหารไทยเราฝึกมาดี หลบเข้าบังเกอร์ทัน พอเสียงระเบิดสงบปุ๊บ เราโผล่หัวขึ้นมายิงสวนปั๊บ ลองนึกสภาพทหารเขมรดูนะครับ ยิงไปตั้งเยอะ นึกว่าไทยตายหมดแล้ว พอจะเดินยืดอกเข้ามาดูผลงาน เจอไทยสวนกลับเปรี้ยงหงายท้องตึง การปะทะครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าปริมาณไม่สู้คุณภาพครับ รถถังเยอะกว่า จรวดเยอะกว่า แต่ถ้ายิงไม่แม่น ใจไม่สู้ ก็เป็นได้แค่เป้านิ่ง ให้ทหารไทยซ้อมยิงเล่นเท่านั้นแหละครับ ฝุ่นตลบอบอวน กลิ่นดินปืนคลุ้งไปทั่วแนวชายแดน นี่แหละครับ รสชาติของสงครามที่พวกเขาก่อขึ้นเอง แล้วก็ต้องรับผลกรรมเอง เดี๋ยว part หน้ามาดูเรื่องราวดราม่าและวีรบุรุษของเรากันบ้าง งานนี้มีน้ำตา แต่เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจครับ
สดุดีวีรชน และภาพน่าสมเพชของนักวิ่งทีมชาติเพื่อนบ้าน ในความเดือดดาลของสมรภูมิย่อมมีความสูญเสียครับ และนี่คือช่วงเวลาที่เราต้องหยุดนิ่งเพื่อสดุดีหัวใจอันยิ่งใหญ่ของทหารไทย กองทัพบกได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขความสูญเสียอย่างเป็นทางการ เราเสียทหารกล้าไปหนึ่งนาย คือจ่าสิบเอกธารเทพ ผู้ซึ่งสละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด วีรกรรมของท่านจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และอยู่ในใจคนไทยตลอดไปครับ ขอให้ดวงวิญญาณของจ่าไปสู่สุคติ ท่านทำหน้าที่ได้สมเกียรติชายทหารแล้ว ส่วนพี่น้องทหารที่บาดเจ็บอีก สิบห้า นาย ขอให้หายไวๆ คนไทยส่งกำลังใจไปให้ล้นโรงพยาบาลแน่นอน แต่ในขณะที่เราสูญเสียวีรบุรุษ ลองหันไปดูสภาพของทหารฝั่งตรงข้ามสิครับ คนละเรื่อง มีรายงานจากหน้ารบยืนยันตรงกันครับว่า ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ตามแนวบังเกอร์เนี่ย พอเจอของจริงจากไทยเข้าไป เจอเสียงปืนใหญ่เราถล่มตูมตูมใส่บังเกอร์แตก เท่านั้นแหละครับ ขวัญกระเจิง ภาพที่เห็นคืออะไรครับ ทหารกัมพูชาทิ้งปืน ทิ้งตำแหน่งวิ่งป่าราบ ถอยหนีกันอุตลุด จากที่เคยทำท่าขึงขัง จะยึดนู่นยึดนี่ พอจวนตัวเข้าจริง ๆ กลายเป็นนักวิ่งลมกรดกันซะงั้น วิ่งแซงม้า แซงรถถังตัวเองไปเลย ทหารไทยเรารุกคืบเข้าไปถึงแนวบังเกอร์ที่สอง ปรากฏว่าโล่งจ้องครับ ไม่มีใครอยู่รอให้ยิง เขมรเริ่มถอยร่นที่เรื่อยๆ ทิ้งระยะห่างออกไป เพราะรู้ตัวแล้วว่า อยู่ไปก็ตายฟรี แล้วที่ตลกคืออะไรรู้ไหมครับ ในโลกโซเชียลมีเดียของฝั่งเขมรเนี่ย โพสต์กันดราม่าใหญ่โต ร้องห่มร้องไห้ ตัดพ้อต่อว่าไทย สารพัด ในเน็ตเก่งจัง แต่หน้างานวิ่งหางจุกตูด มีโพสต์หนึ่งน่าสนใจครับ ฝั่งนู้นเขาโพสต์ทำนองว่า ไทยยึดได้แล้ว ทหารเราหนีหมดแล้ว นี่มันสารภาพความพ่ายแพ้ชัดๆ ตีความได้สองอย่างครับ หนึ่ง คือยอมแพ้แล้วจ้า สอง คือกำลังเรียกร้องความสงสารจากชาวโลก แหม เล่นบทนางเอกเจ้าน้ำตาเก่งจริงๆ ผมเชื่อเลยว่าตอนนี้ที่บริเวณปราสาทตาควาย ทหารเขมรอยู่ยากแล้วครับ เพราะเราตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงหมดแล้ว ข้าวก็ไม่มีกิน กระสุนก็ร่อยหรอ ขวัญกำลังใจก็ไม่มี เหลือแต่รอเวลาจะยกธงขาวเดินออกมามอบตัว เท่านั้นแหละครับ หรือไม่ก็ต้องวิ่งกลับไปฟ้องฮุนเซนที่พนมเปญโน่น
ฟ้าสางที่ตราดและบทสรุปผู้แพ้ต้องคลานมาเจรจา มาถึงช่วงสุดท้ายครับพี่น้อง สถานการณ์ไม่ได้เดือดแค่บนเขา ในพื้นที่พลเรือนเราก็ต้องระวัง
ตอนนี้ทางจังหวัดตราดและสุรินทร์ไม่ประมาทครับ สั่งอพยพด่วน พี่น้องประชาชนในอำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่ อำเภอคลองใหญ่ และตำบลเสี่ยงภัยต่างๆ ให้ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวทันที ไม่ใช่เพราะเรากลัวนะครับ แต่เพราะเราห่วงใยชีวิตประชาชน ผิดกับอีกฝั่งที่เอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์ การอพยพเป็นไปอย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบ นี่คือความพร้อมของระบบป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของเรา ส่วนทหาร ลุยต่อไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง และจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้คือ น่านฟ้าครับ ตอนนี้กองทัพอากาศไทยเราครองความได้เปรียบแบบเบ็ดเสร็จ เครื่องบินรบเราบินว่อน คุมเชิงอยู่ข้างบน มองลงมาเห็นหมดว่ามดปลวกตัวไหนกำลังขยับ นี่คือแต้มต่อที่ทำให้เราขี่สถานการณ์อยู่เหนือกว่าหลายขุม สื่อในกัมพูชาและโซเชียลมีเดียฝั่งนู้นเริ่มเปลี่ยนโทนแล้วครับ จากตอนแรกปลุกระดมด่าไทย ตอนนี้เริ่มโพสต์ แสดงความเสียใจ เริ่มมีบทความไว้อาลัยทหารที่ตายไป เริ่มดราม่าหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะศพทหารเขาเริ่มส่งกลับบ้านเยอะขึ้นเรื่อยๆ ความจริงมันปิดไม่มิดครับพี่น้อง สรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับศึกครั้งนี้ ไทยจัดหนักเขมรจัดฉาก เราไม่ได้รีรอ เราไม่ได้ลังเล เขามาแรง เราแรงกว่า เขายิงมาหนึ่ง เราสวนกลับร้อย จนตอนนี้สถานการณ์มันฟ้องว่า ใครคือเจ้าของพื้นที่ตัวจริง สุดท้ายนี้ฝากไปถึงฝั่งนู้นนะครับ อย่าเพิ่งรีบมาร้องขอเจรจา ยังไม่จบครับ ถ้าจะเจรจาต้องมาในสภาพผู้พ่ายแพ้เท่านั้น ต้องคลานเข่าเข้ามาขอยอมแพ้ แล้วคืนพื้นที่ทุกตารางนิ้วที่แอบลักลอบเข้ามา คืนมาให้หมด ถ้ายังปากดี ซึมเดเระ ปากเก่งแต่ขาสั่น แบบนี้เราไม่คุยครับ เราจะนวดต่อไปเรื่อยๆ นวดด้วยกระสุนปืนใหญ่ นวดด้วยจรวด จนกว่าจะหายซ่านนั่นแหละครับ พี่น้องคนไทยครับ นอนหลับให้สบาย มั่นใจในกองทัพไทยได้เลย แผ่นดินนี้ใครหน้าไหนก็อย่าหวังจะได้ไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แล้วรอติดตามอัปเดตความมันสะใจแบบนี้ใหม่ รับรองว่ามีข่าวดีให้เฮกันอีกแน่นอน สวัสดีครับ
มา ทหารบอกมั่วซั่วตัวเหลง ไปดูแล้ว ร่องรอยถนนน่ะมี แต่เป็นถนนเก่าคร่ำครึที่ไม่ได้ใช้งานมาชาติเศษหญ้าขึ้นรกท่วมหัว ไม่มีรอยรถรถบรรทุก ไม่มีรอยเท้าทหารเขมรสักกระรอยเดียว ภาพถ่ายดาวเทียมก็กางให้ดูชัดๆว่า เขียวปี หมายถึงป่าเว้ย ไม่ใช่หน้าทหาร ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ไม่มีฐานทัพใหม่ ไม่มีกิจกรรมทางการทหารของกัมพูชาแม้แต่ปลายเล็บ สรุปง่ายๆ ก็คือกองทัพบอกว่าไทยยังคุมพื้นที่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครหน้าไหนลุกล้ำอธิปไตยของเราได้ เท่านั้นยังไม่พอครับ กองทัพภาคที่สองแกเดือดจัด แกบอกว่าพวกที่ปล่อยข่าวในเน็ตเนี่ย เตรียมตัวไว้เลยนะจ๊ะ พรบคอมพิวเตอร์กำลังจะไปเคาะประตูบ้าน
แกบอกว่าการแชร์ข่าวเท็จแบบเนี้ยมันสร้างความตื่นตระหนก หรือว่าแพนิคให้ประชาชน ทำให้คนไทยขาดความเชื่อมั่นในกองทัพ แหม่ก็พี่เล่นเงียบๆกันนี่หว่า คนเขาก็ตกใจสิครับ แซวๆแต่เอาเป็นว่าทหารเขาเอาจริง เตรียมแจ้งความดำเนินคดีผู้มือบอนที่โพสต์มั่วซั่วแล้ว มีการโชว์ภาพถ่ายด้วยนะ เป็นภาพเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ตชด อส ยืนถ่ายรูปชูนิ้วโป้งกันที่หน้าผา ยืนยันว่านี่ไง กูอยู่ตรงนี้ไม่เห็นมีเขมรสักตัว เป็นการการันตีด้วยภาพว่าพื้นที่นี้ยังเป็นของไทยแน่นอน ฟังดูเหมือนจะจบสวยใช่ไหมครับ ทหารออกมาเคลียร์จบปิ๊งแยกย้าย ผิดครับ เรื่องมันไม่จบง่ายขนาดนั้น เพราะในขณะที่ทหารแถลงข่าวเสียงดังฟังชัด ในมุมมืดของโซเชียล ในกลุ่มไลน์ลับๆของชาวบ้าน มันกลับมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่สวนทางกันคนละขั้ว มีเพจไดสาย dark สายข่าววงในออกมาแฉกลับทันที โอ้โห มวยถูกคู่ เขาแคปหน้าจอไลน์กลุ่มชื่อข่าวสัมพันธ์ ดี เอ็กซ์ Team มาโชว์ ในแชทมีการรายงานผู้บังคับบัญชาว่า เรียนนายมีชาวบ้านสายตรีสามไปเจอทหารกัมพูชาลาดตระเวน อาวุธครบมือ ย้ำว่าครบมือ เอ เค อาร์ พี จี ปืนกล มาเต็ม เจอกันเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง อ้าว เฮ้ย ยังไงสิ ทหารบอกไม่มี ชาวบ้านบอกเจอ อาร์ พี จี คนโพสต์ยังท้าทายกองทัพอีกว่า อย่ามาขู่ฟ้อง ผมทำหน้าที่ประชาชนคนรักชาติ แถมยังแซงเจ็บๆอีกว่า ที่ตอนเสียเขาพระวิหาร เสียเนิน สี่จุดหก เสียโน่นเสียนี่ ไม่เห็นเคยยอมรับเลยนะ จะให้เชื่อได้ยังไง โอ้โห เจ็บจี๊ด นี่มันคือการตบหน้ากลางสีแยกไฟแดงชัดๆ ตกลงทหารพูดจริง หรือทหารไม่รู้ หรือรู้แต่แกล้งไม่เห็น หรือชาวบ้านตาฝาดมองต้นกล้วยเป็นปืน อาร์ พี จี เรื่องนี้ชักจะมีกลิ่นทำแมงทำแมงแล้วครับพี่น้อง ใน part หน้าเราจะทิ้งห้องแถลงข่าวติดแอร์ แล้วลงไปคลุกฝุ่นกับชาวบ้านในพื้นที่ ไปฟังจากปากคำคนหาของป่า คนกรีดยาง ว่าตกลงผีทหารเขมรที่เขาเล่าลือกันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วทำไมพวกเขาถึงกลัวกันจนขี้ขึ้นสมอง ตามมาครับ เดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เมื่อกี้เราฟังบิ๊กทหารพูดไปแล้ว คราวนี้มาฟังเสียงชาวบ้านตาดำๆกันบ้าง บอกเลยว่าหนังคนละม้วน ยิ่งกว่าดูหนังราโชมน ที่ต่างคนต่างพูดไม่ตรงกัน ทีมข่าวใจกล้า ต้องขอบคุณทีมงานภาคสนามจริง ๆ ที่ไม่กลัวลูกหลง บุกเข้าไปคุยกับชาวบ้านแถวสายตรีสามสายตรีหกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ เจอกับอดีตผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งไม่ใช่ตาสีตาสาไกการนะครับ เป็นระดับนำชุมชน พวกเขาเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนิดๆว่า มันมีมูลจริง ๆ นะคุณ
ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า หาเห็ด หาหน่อไม้ กลับลงมาหน้าตาตื่น เล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า เจอทหารเขมรตัวเป็นๆ ไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ได้มามือเปล่า แต่มาพร้อมอาวุธสงครามครบมือ ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังก้มเก็บเห็ดเพลินๆ เงยหน้าขึ้นมาเจอปลายกระบอกปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด จ่ออยู่ หรือเห็นพวกแบก อาร์ พี จี เดินผ่านพุ่มไม้ เป็นใครก็ฉี่ราดครับ ชาวบ้านบอกว่าเห็นกลุ่มทหารเขมรขึ้นมาป้วนเปี้ยนแถวผาอินทรีจริงๆ บางคนบอกเห็นกำลังตัดไม้ด้วยซ้ำ เฮ้ย นี่มันป่าบ้านเรานะเว้ย เข้ามาตัดหน้าตาเฉยเลยเหรอ ความกลัวมันเลยระบาดไปทั่วหมู่บ้าน ตอนนี้สวนยางพารากลายเป็นพื้นที่ no man's land ปกติชาวบ้านต้องออกไปกรีดยางตอนดึกๆ ใช่ไหมครับ ตีหนึ่งตีสองเงียบๆ มืดๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกไป ลองคิดดูสิครับ รายได้หายไปเท่าไหร่ ปากท้องชาวบ้านใครรับผิดชอบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถึงกับต้องประกาศห้ามลูกบ้านออกไปกรีดยางในโซนเสี่ยง คิดดูดิครับ ห้ามคนไทยทำกินในแผ่นดินไทย เพราะกลัวทหารเขมร นี่มันตลกร้ายชัดๆ คำถามที่ชาวบ้านคาใจและอยากตะโกนใส่หน้าเจ้าหน้าที่รัฐดัง ๆ คือ พวกท่านไปตรวจตอนไหนครับ ทหารบอกไปตรวจวันนี้ไม่เจอ ก็แหงละครับ ข่าวออกครึกโครมขนาดนี้ พวกเขมรมันก็คงยืนรอให้จับหรอก มันก็มุดหัวกลับรูไปแล้วสิ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนโน่น แต่ทหารเพิ่งมาตรวจวันนี้ ตลาดวายไปหมดแล้วครับเจ้านาย แล้วประเด็นที่น่าเจ็บใจที่สุดคือ ชาวบ้านเขารู้สึกว่าทางการไม่เชื่อพวกเขา พอแจ้งข่าวไปก็หาว่าตื่นตูม หาว่าข่าวมั่ว แถมขู่จะฟ้องอีก อ้าว สรุปกูผิดเหรอที่รักชาติ ผิดเหรอที่ช่วยเป็นหูเป็นตา นี่คือความน้อยใจที่มันสะสมอยู่ในพื้นที่ครับ ลองวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ ชาวบ้านเขาจะโกหกทำไม โกหกแล้วได้อะไร ได้ข้าวฟรีเหรอ ก็เปล่า มีแต่เสียรายได้เพราะไม่กล้าไปกรีดยาง ดังนั้นคำให้การของชาวบ้าน มันมีน้ำหนักที่น่าสนใจมากๆว่า มันอาจจะมีการเข้ามาจริง ๆ ในลักษณะลาดตระเวนแบบฉาบฉวย คือไม่ได้มายึดถาวรปักธงสร้างฐานหรอก แต่เข้ามาแหย่ เข้ามาแสดงอิทธิพล หรือเข้ามาลักลอบตัดไม้ ขนของผิดกฎหมาย โดยมีทหารคุ้มกัน แล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ผาอินทรีหน้าผาฝั่งไทยมันสูงกว่าฝั่งเขมร ถ้าเขายึดได้หรือขึ้นมาได้ เขาจะได้เปรียบเราทันที High Ground น่ะรู้จักไหมอนาคิน ชาวบ้านเขาก็รู้เรื่องภูมิศาสตร์ดี เขาถึงกลัวไงว่า ถ้าวันดีคืนดีเขมรมันบ้าจี้ เอาปืนใหญ่มาตั้งข้างบน หมู่บ้านข้างล่างก็เละเป็นโจ๊กสิครับ งานนี้บอกเลยว่ารัฐจะมองข้ามเสียงชาวบ้านไม่ได้ อย่าเอาแต่กฎหมายไปปิดปากเขา แต่ต้องเอาความปลอดภัยไปมอบให้เขา
ถ้าทหารบอกว่าไม่มี งั้นก็ไปตั้งฐานเฝ้าให้ชาวบ้านเห็นสิครับ ให้เขาอุ่นใจ ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาโฉบโฉบถ่ายรูปแล้วกลับ แล้วบอกว่าเคลียร์ แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ด่าในใจสิครับว่าผักชีโรยหน้า part ต่อไปเราจะขยับสเกลจากเรื่องชาวบ้าน มาดูเกมใหญ่ของอีตาฮุนเซนกันบ้างว่าทำไมจู่ๆถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันเป็นความบังเอิญ หรือเป็นแผนสกปรกของการเมืองกัมพูชา บอกเลยว่างานนี้มีแกงหม้อใหญ่รอเสิร์ฟครับ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ